เรียนถามอาจารย์ข้อหนึ่งนะคะ คือคำว่าทานกับจาคะค่ะ อยากให้อาจารย์เมตตาเคลียร์ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งเพราะว่ารู้สึกมันต่างกันมาก
อืมใช่
ทานกับจาคะ
จาคะคือการให้อย่างแหละ
ค่ะ
แต่ทานน่ะมันให้แบบหวังผล เวลาให้ทานเนี่ยมันยังหวังอยู่ว่าจะได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ใจมันยังเป็นมลทินอ่ะพูดง่ายๆ แต่การจาคะเนี่ยต้องไม่หวัง ดังนั้นจาคะเนี่ยไม่ง่ายมันยาก มันต้องอาศัยการฝึกซ้ำๆอ่ะ ฝึกแล้วบางทีก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพราะอะไรมันยังติดอยู่อ่ะติดการนึกถึงอ่ะมันยังติดการยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องได้อ่ะให้ไปแล้วมันอยากได้อะไรตอบแทนกลับคือมันยังนึกถึงอยู่ว่าเอออย่างน้อยให้ไปเขาก็จะได้มีการใช้ตัวนี้เนาะเออให้อันนี้เข้าไปมันเกิดประโยชน์ต่อเขาเนาะเขาคงมีความสุขกับการใช้สิ่งนี้มันยังคาดหวังอยู่ป่ะคาดหวังให้เขามีความสุขแต่การให้โดยการจาคะมันตั้งเจตนาตัวเดียว ตั้งเจตนาว่าไม่หวังอะไรเลยไม่หวังว่าเขาเอาไปใช้แล้วจะเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ไม่สนใจเราอยากให้ แล้วตั้งเจตนาตัวเดียวว่าเราให้เพราะตัดความเป็นตัวเป็นตนที่เราไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อเราการให้นี้ยังประโยชน์อัตภาพของการละความขี้เหนียว อันนี้รู้สึกให้ได้ยากจังเลยอ่ะแล้วก็มองไปคนนั้นแบบมันลำบากจริงป่าวะ เอออันนี้มันไปขอเป็นประโยชน์ถ้าเอาไปให้คนอื่นเป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้มันดีเกิดแล้วมันหวงไอ้คนนี้แต่อย่าเอาไปให้คนอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้เอาว่าให้แล้วกันก็เลยตัดมันขี้เหนียวจังเลยให้ไปดีกว่าให้เลยแล้วเดินหนีไปเลยไม่คิดอะไรเราแค่ตัดความเป็นตัวเองออกเนี่ยเรียกว่าจาคะแต่การให้ทานเออเราหวังเนาะว่าอ่าไปนะขอให้มีความสุขเยอะนะขอให้ตรงนี้ไปเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์กับพี่มากเลยเลยให้เนี่ยอันนี้หวังผลแล้วหวังผลให้เกิดประโยชน์ต่อคนนี้จิตนิดเดียวเห็นปะแต่มันเป็นแค่ทานคือการให้ไอ้ที่มีผลน้อยเลยนะแต่ตัดนิดเดียวฉันตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวไม่คิดไม่คิดอะไรนอกจากคิดตัวเดียวคือฉันให้เพราะฉันต้องการสละความเป็นตัวเป็นตนมันรู้สึกหวงอ่ะดังนั้นมันหวงแล้วฉันไม่อยากมีความหวงกั้นตรงนี้งั้นให้เลยแล้วการสละออกไปเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเขา การให้ทานเราให้เพื่ออะไร โดยมากเราให้เพื่อชาวบ้าน เราสละทรัพย์เพราะอะไร สมมุติเราเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากเราบริจาคน้ำท่วมเราบริจาคเพราะอะไร สงสารเราอยากช่วยเขาให้เขารอดพ้นเนี่ยหวังผล หวังผลเนี่ยการให้ทานได้น้อยมากแต่เราเห็นเขากำลังตกทุกข์ได้ยากไม่ต้องคิดเลยว่าเราให้เพราะเราอยากเห็นเขารอดพ้นเพราะถ้าเราช่วยมันมีโอกาสในการรอดพ้นอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันได้ของมันโดยปริยายอยู่แล้วถ้าเราสละเงินจำนวนนี้มันใช้ได้แน่นอนคำถามคือเมื่อสละมาได้ใช้แน่นอนเราจะไปนึกถึงมันทำไมในเมื่อไอ้ตัวนั้นมันได้ผลอยู่แล้วจึงต้องตัดไอ้ตัวผลเนี้ยทิ้งไปจากความคิดเลยความคิดที่มันมันยังไม่ได้ตอนนี้คืออะไรความคิดของการละความตระหนี่ไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่เกิดดังนั้นต้องปรุงแต่งให้เกิดดังนั้นการที่เราจะจาคะเนี่ยต้องปรุงแต่งจิตบริขารจิตบริขารจิตให้เกาะอยู่ในกุศลว่าเราให้เพราะเราต้องสละให้สละให้เพราะเรารู้สึกหวงอ่ะไม่อยากให้สมมติทำบุญสักร้อยหนึ่งแล้วกันแล้วมันเกิดว่าเรามีตั้งเยอะทำไมให้แค่ร้อยเดียววะมันเริ่มเกิดความหวงไงถ้าเราให้พันหนึ่งพันหนึ่งเยอะไปวะมันเยอะไปปะวะเนี่ยมันเริ่มหวงแล้วตาหนีมันเกิดเอาว่าตัดใจให้แล้วกันอย่างน้อยสละความตนีของตัวเองให้ไปเลยไม่ได้คิดถึงด้วยว่าเขาจะเอาไปทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแค่นี้ผลมากอันนี้สมมากเลยอันเนี้ยถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองได้ ไอ้ตัวเนี้ยมันลึกมันละเอียดมันต้องฝึกซ้ำๆฝึกซ้ำๆฝึกซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเวลาจะถวายเงินนะอาจารย์นั่งคิด เท่าไหร่ถึงจะพอวะ เราก็เริ่มปรุงแต่งแล้วให้มากเกินไปมันเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองปะวะถ้าให้แล้วไม่เบียดเบียนตัวเองหรือมันเบียดเบียนวะเรายังมีอยู่ก็ยังหาได้หาได้แล้วมันจะให้ถ้าให้เยอะอุ๊ยแต่มันเยอะจังเลยไม่เคยให้เยอะขนาดนี้เอาเอาแล้วมันเริ่มคิดมันคิดไม่เลิกเลยนะมันคิดอยู่งั้นจะโอนแล้วนะ เยอะไปวะลดลดศูนย์ลงหน่อยแล้วกันเอ๊ะหรือว่า มันจะคิดอยู่อย่างเงี้ยมันวนอยู่ที่เดิมอ่ะมันจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยว่าเอาวะมันก็จะตั้งจิตอะไรขึ้นมาสติมันเริ่มกลับขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันเพลินไง สติมันเริ่มรู้แล้วว่าขณะนี้กำลังห่วงแล้วมันกำลังมีอัตตาตัวตนมันกำลังมีการห่วงกั้นมันกำลังมีการขวางต่อการเกิดกุศลของตนเราเห็นความขี้เหนียวของตัวเองแล้วโอเคไม่ได้ลำบากตัดเลยเพื่อตัดความขี้เหนียวในใจหรือบวกเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้เพื่อสละความขี้เหนียวออกค่อยๆฝึกทีละนิดอย่างเงี้ยสละออกสละออกสละออกแต่มันไม่ได้สละเฉพาะเรื่องของการบริจาคอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์สอนตอนแรกว่าสละใจทิ้งก็ได้ สละความรู้สึกอยากจะด่าเขาอะนี่ก็เรียกว่าจาคะเหมือนกันอะไรก็ตามที่มันให้ได้ยากปากมันอยากจะด่าเหลือเกินอะมันอยากจะด่าแต่มันมันต้องไม่ด่ามันต้องบังคับตัวเองไว้นี่ก็จาคะเพราะการจาคะมันจาคะที่มโนก็ได้คือใจก็ได้กายกรรมก็ได้วจีกรรมก็ได้แต่การให้ทานเนี่ยมันให้ทานได้เฉพาะของไงมันต้องมีการสละเงินสละทองเพราะการจาคะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยใจก็จาคะได้จาคะได้ตั้งแต่มโนกรรม ไปยืนล้างจานให้เขานั่นก็เรียกว่าจาคะสละเวลาตัวเองอ่ะโอ้ยฉันมือไม้สวยทาเล็บตั้งเยอะแยะฟุ้งฟิ้งมากเลยไปทำเล็บมาตั้งเยอะ แล้วไม่มีคนล้างจานอ่ะเราเลยว่าเอาไงดีวะโอ้ยเล็บเพิ่งทำมาเอาว่าจาคะแล้วกันละความขี้เหนียวของตัวเองสละตัดอัตตาตัวตนตัวเองหน่อยเราก็เลยละอัตตาตัวตนด้วยการเดินไปล้างจานทิ้งความสวยความงามของตัวเองนี่สละความงามของตัวเองโดยละความตันดีในความงามของตนไม่หวังอะไรตอบแทนมาใครจะเห็นไม่เห็นไม่สนใจเพราะฉันต้องการตัดที่ตัวตนเองเพื่อละทิ้งความเป็นอัตตาตัวตนของตัวเองเห็นไหมมันถอนความเป็นตัวเป็นตนมันถอนความสวยความงามมันถอนความยึดมั่นถือมั่นจึงเรียกว่าจาคะแล้วมันได้ถึงความเป็นอนาคามีเลยนะได้ความเป็นอริยบุคคลเลยนะมันไม่ใช่ว่าการให้ทั่วไปทานจึงได้ต่ำไงได้น้อยมากเพราะมันให้เฉยๆแล้วก็หวังกันไปตามปกติแต่ไอจาคะมันละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นมาก นี่แหละคือผลของจาคะ ทำให้ได้นะค่อยๆฝึกไปทีละนิดเออ